วันนี้รีวิวมืดๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าจะรีวิวเรื่องระบบไฟนะครับผม คันนี้เป็น โฟร์วีล สามตันนะครับ ก็มีไฟ พิเศษขึ้นมาก็คือมี Work Lamp นะครับ สปอตไลท์ ด้านข้าง ซ้ายขวานะครับ ส่องไปทางด้านหลัง ข้างๆ แล้วก็มี ด้านหน้ามีสปอตไลท์นะครับ ส่องไปตรงกลาง ทีนี้มาดูนะครับ ไฟปกติ ของรถนะครับ อ่า ตอนนี้ผมปิด ปิดไฟทั้งหมดก่อนนะครับ ปิดไฟมืดแล้วนะครับ อยู่ที่โรงงานอีแต๋นฟอร์ยู นะครับผม ครับ อันนี้เป็นหน้าปัดรถนะครับผม ก็สำหรับรถที่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบของเราเนี่ย ก็จะเป็น มีหน้าปัดไมล์ความเร็วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลขกิโลอะไรทุกอย่างก็คือเป็นของใหม่นะครับ ก็ จากศูนย์กิโลเมตรที่ติดตั้งนะครับ ตอนนี้ก็คือ test ไปวิ่งไป ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับผม โอเค ทีนี้ ลองมาดูนะครับว่าระยะไฟหน้านะครับที่จะส่องสว่าง เพราะว่ามีลูกค้า ถามมานะครับ เขาใช้งานกลางคืนด้วย เราก็บอกว่าไฟก็เหมือนรถยนต์ทั่วไปแหละครับผม ก็ทำคลิปไปเลยดีกว่านะครับผม อันนี้นะครับเป็นไฟหน้านะครับ ระยะการส่องสว่าง ตรงนี้ที่เห็นนะครับ ก็สว่างเข้มๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบ ถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็เลยไปจากนั้นนะครับ ก็จะค่อยๆจางลง สิบถึงยี่สิบ เมตรนี้ก็ชัดเจนครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูภาพรวมกันนะครับ ไฟแบบนี้นะครับ อยู่ในรถอีแต๋นนะครับ สองตัน สามตัน นะครับ สี่ตันก็คือหกล้อนะครับ แล้วก็อยู่ในสิงห์ลุยทุ่งด้วยนะครับผม อยู่ในสิงห์ลุยทุ่งด้วยนะครับ เป็นไฟตัวเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ เป็นระยะส่องสว่างนะครับ ตัวนี้เป็น ไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดสปอตไลท์ เดี๋ยวเราไปเปิดสปอตไลท์ดูนะครับ เพราะว่าคันนี้มีสปอตไลท์นะครับ มาเข้ามานะครับ เห็นไฟสีฟ้าๆตรงนี้เป็น ยู เอส บี Charger นะครับ สปอตไลท์กดปุ๊บนี่ ตรงนี้จะมี เป็นสวิตช์ไฟโชว์ด้วยนะครับ สปอตไลท์ด้านหน้าครับ หนึ่งปุ่ม สปอตไลท์ด้านหลังอีกหนึ่งปุ่ม มีสวิตช์นะครับ ตอนนี้ เปิดสปอตไลท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สปอตไลท์ก็จะส่องไปตรงกลางนะครับ ระยะไกลนิดนึงทีนี้ ความเข้มมันจะกระจายไปทั่วนะครับ ความเข้มก็อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมพอดีไม่ได้เอา กล้องโฟกัสเอาไว้นะครับ ตรงแสงไฟ เดี๋ยวผมเปิดปิดใหม่นะครับ สปอตไลท์ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า step นะครับ ทีแรกเมื่อกี้ขาวล้วนใช่ไหมครับ เปิดปิดอีกทีนึงจะเป็นเหลือง นะครับ เปิดปิดอีกทีนึงจะเป็นกระพริบ อ่า นี้เมื่อกี้ขาวเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเหลือง เปิดปิดอีกทีนึงจะเป็นกระพริบขาว เปิดปิดอีกทีนึงจะเป็นกระพริบเหลืองนะครับ เปิด เปิดปิดอีกทีนึง เหลืองกับขาวสลับกันนะครับผม เปิดปิดอีกทีนึงก็กลับมาที่ขาวล้วนอ่าเห็นไหมครับว่าก็จะเห็นแสงสว่างนะครับ ว่าเติมส่วนที่มืดๆดำๆนะครับผม อ่าให้ให้เคลียร์ให้หมดนะครับ ก็คืออันนี้คือสปอตไลท์ด้านหน้านะครับ ทีนี้ สปอตไลท์ด้านหลังนะครับ ก็มีอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เป็นปุ่มอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เป็นสวิตช์นี่ครับคนละสีกันนะครับ อันนี้เป็นสปอตไลท์ด้านหลัง ด้านหน้า ถอยมานะครับ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเปิดปุ๊บเนี่ยจะติดทั้งซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวผมจะเดินวนทั้งคันให้ดูนะครับ อันนี้ให้ดูด้านท่านอยู่ในวิวของคนขับก่อนนะครับ อ่า นะครับ อยู่ในวิวของคนขับปุ๊บก็จะเห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดินอ้อมมาทางท้ายรถนะครับ อ่า ก็จะเป็นทางด้านซ้ายของรถนะครับ เป็นสปอตไลท์ที่ส่องมาทางด้านหลังซ้ายนะครับ ก็เวลาทำงานตอนกลางคืนนะครับ เก็บปาล์มนะครับ ก็สามารถใช้ไฟอันนี้นะครับทำให้ทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดินรอบคันเลยนะครับ เป็นระบบไฟของรถอีแต๋น บริษัทอีแต๋นฟอร์ยูครับผม โอเค ครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับ เป็นรีวิวเรื่องระบบไฟนะครับ ไฟหน้านะครับผม เป็นไฟหน้าชนิดเดียวกันกับรถอีแต๋น สองตัน สามตัน สี่ตัน แล้วก็สิงห์ลุยทุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นดูเป็น guideline ได้เลยนะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ